สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กดเข้ามาชมคลิปผมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะไปซื้อปลาเผานะครับ โดยที่จะไม่ใช้เงินสด ในการซื้อแม่สงสัยเลยสิ ในขณะนี้ก็ จะมีเรื่องเหรียญ cryptocurrency นะครับที่กำลังมาแรง และเป็นที่น่าสนใจของอนาคตนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเทรดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ และหลายๆท่านก็คงรู้จักดีนะครับ วันนี้ผม จะไปร้านพี่โอ๊ตนะฮะ เขาเปิดร้านขายปลาเผานะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนเขาได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ว่าสามารถใช้เหรียญ cryptocurrency นี้ หรือเหรียญสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยแหละ ในการซื้อขายปลาของเขาได้นะครับ วันนี้ก็เลย จะไปลองซื้อดูนะครับ โดยใช้ เหรียญดิจิตอล เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยครับ ไป ก่อนที่จะไปชมคลิปนั้นอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านปลาเผาพี่โอ๊ตแล้วนะครับ มาเลยครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับผม ปลาเผาที่สั่งไว้สองตัวครับ ครับผม
ชำระเป็นเงินคริปโตนะ
ครับผม ผมจะทำการซื้อปลาเผาโดยการใช้เหรียญ cryptocurrency นะครับ ก็เมื่อกี้ ยู เอส ดี ที ผมมัน มันถอนฝากถอนไม่ได้ครับ เลยจะใช้เป็น เอ ดี เอ แทนนะฮะ
อืม ต้องหกหกเหรียญ เอาใส่
ปลาตัวละร้อยสี่สิบสองตัวสองร้อยแปดสิบ เอ ดี เอ หรืออะไร มูลค่าเหรียญ เอ ดี เอ อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดจุดสามแปดบาท
เอ ดี เอ
แค่นี้จบเลยผมมีโม่เลย มันแล้วแต่ของมันเนาะ มาใส่เลย เอ ดี เอ จำนวนห้าเหรียญค่าธรรมเนียมหนึ่งเหรียญ จะได้รับจำนวนสี่เหรียญนั้นผมก็ต้องใส่หกสองเก้าเจ็ดหนึ่ง ยืนยันการถอนเงิน ปั๊บ
เออ
ลบหกจุดห้า ดี เอ นี่ก็ต้องรอก่อนนะครับ ระบบไหนทำรอนะ
หนอนมืด
พี่จะมีอยากเข้ามาก่อน
เดี๋ยวมันจะมีข้อความ
ยืนยันอีเมล เข้าข้อมูล ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าพี่โอ๊ตคิดยังไงถึง มา ขายปลาโดยใช้ เหรียญนี้ครับ
มันอันนี้ไง ตลาดคริปโตมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่ามันมีเงินหมุนเวียนตลอดในช่วงนี้เศรษฐกิจมันแบบ แย่ ก็เลยดึงเงินคริปโตแหละเอามาช่วย เศรษฐกิจบ้านเรามันจะดีขึ้น
อืม
แล้วคนแบบมีเงินในมือถือเนี่ย
ครับ
เงินเหรียญตลาดคริปโตเอามาใช้จ่าย
นี่แหละครับหัวคิดของคนรุ่นใหม่ ถ้าเป็น Binance ด้วยกันน่าจะเซฟเร็วนะ
แม่นสแกนเลยแป๊บเดียวได้เลย
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวไปตัดที่หลัง ตอนนี้ก็ยืนยันในอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ดำเนินการต่อ คุณได้การถอนของคุณได้รับการยืนยันแล้วกำลังดำเนินการไปที่หน้าเงินของฉัน อ่า ตื่นเต้นเหงื่อพอแตก แล้วหน้านี่เป็นยังไง รอต่อไป ครับตอนนี้ก็ซื้อขายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ปลามาสองตัวแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวก็กลับกันเลยนะครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ได้ปลาเผามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหอมหอม แต่เมื่อกี้ก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การฝากถอนกันระหว่าง Bitkub กับ Binance นะครับ ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับต้องไป ผมก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ทำการ ซื้อขายกันแบบนี้ ก็เห็นปัญหาก็คือ มันต้องรอ สักนิดหนึ่งนะครับ โอนกันระหว่าง Bitkub กับ Binance แต่พี่เขาพูดเมื่อกี้คือถ้า Binance กับ Binance อ่ะ จะเร็วกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ซึ่งปัจจุบันนี้เหรียญคริปโตก็กำลังมาแรงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอครับต้องศึกษาให้ดีก่อนผมก็เพิ่ง หัดเทรดได้ไม่นานมาเนี่ยครับ แต่ในพอร์ตผมก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ดีใจนะฮะ ก็ศึกษาควบคู่กันไปด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้ครับ รู้สึกตื่นเต้นนะพี่กี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใหม่มาก โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ